กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ มื้อนี้เสาร์วันที่ 4 สิงหา 2568 นะครับ พ้อกันอยู่ตลาดบ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศก็คึกคักดีครับมื้อนี้ควายเข้ามาหลายครับ ควายบ้านเฮาว่ามันสิหมดบ่หมดแล้วครับผมมื้อนี้เข้ามายัด ตลาดเลยครับมื้อนี้เข้ามายัดตลาดเลย นะครับหลายครับ เวียดนามก็เข้ามา กด ราคาเอาราคาบ่ดีครับควายหลายแต่ว่าราคาบ่ดี นะครับ เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งราคาควายแม่กับนั่นลองเบิ่งนี่ มา มานี่แม่น้อยๆอีกบาทนะครับนี่ น้อยๆกับไทย คนกับควายผสมกันให้เนาะโอ้ย เบิ่งนี่
มันอ้วนคือคนนี่ใครเนี่ยเนาะ
เนาะ แม่น้อยๆนี่จักบาทแม่นี่
5,500
5,500
ตัวนี้ 4,000
แม่น้อยๆตัวนี้กับแม่อีก
นี่กับแม่
4,000
4,000นี่มองขายนี่
4,000หม่องขาย แม่สาวน้อยตัวนี้ 5,500ตัวนี้ 4,000แม่ลูกได้ครับบัดนี้
มาเด้อฝากโทรมาเด้อ
แม่ลูกเถิกติแม่ลูกเถิกจักบาทครับ
แม่ลูกเถอะ เปิดไป 12,000
แม่ลูกเถิกเปิดไว้ 12,000 ลูกเถิก เปิดไว้ 12,000ต่อได้อีก ต่อได้อีกครับ
คนกับกล้วยกับงามคือกัน
งามคือจะผู้จุงซะเนาะกล้วยนี่เนาะ คน
งามคือบ่จุก
แม่ลูกดำแม่ดำลูกร้อนนี่เด่น
17,500
17ให้ลูกผู้
ลูกกู
ลูกผู้ย่างดี 17,500ตัวนี้เด้ของเจ้าวะนี่
ตัวนี้ 30,000
ตัวผู้โอตัวเมีย เอาไม่หนังล่ะ
ต้มเลยเอ้ากล้วยว่าได้ขาย
อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียเราห้อง 30,000
แม่
ห้อง
ไงแล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ130เท่าไหร่37 38ท้องใหญ่แล้ว135บวกลบนี่ครับท้องใหญ่แล้วเป็นควายลูกผสม ลูกผสมนะครับเขียว คู่หนึ่ง อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่แม่
30,000
30,000เอาหลายๆตัวนี่ฝากเบอร์โทรนะครับ
089
089
573
573
7749
7749
เปล่าโทรมาเด้อจ้า
เปล่าโทรมาได้จ้าพนันว่า
ถ้าได้ขายยักษ์โตอยู่
เอาโชคโชคมันมันครับ ผ่านล่างกันล่างอัดฉีดไม่หยังเสียแป๊ด
ย่านมันหลงเขาครับ
อย่ามันหลงเขาพน น้ำกับบ่ล่าง เสียแป๊ดน้ำทางเยี่ยงบ่ไหลเราเลยบ่ได้ล่าง แม่นี่โอ้สีสูงอยู่เด้สูง137 38อยู่เด้ครับนี่
5,000ซื้อบ่
แม่สาว แม่สาวมันบ่นี่
ครับผม
แม่สาว ปาก แม่สาว เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
25ครับ
ราคาเพิ่นไปล่างต่อ สยามน้ำมื้ออึดเราสิไปล่างอีกเอาอยู่ 35,000
25,000
เอา 25,000โอ้ย
35,000สองตัว
35,000นะตัวนี้ครับ 35,000 135บวกหน่อยบวกหลายพุ่นละครับ แม่สาว แม่สาว ลูกช้างอุดรพนาเล่าว่า ลูกช้างอุดรตัวผู้จักบาทครับ
กูว่าเศร้าซีครับ
ตัวผู้ว่า24 24,000 บาท 24,000 บาทตัวแม่25เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
094
094 515
515 296
5296เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งนะครับ โชค เอาตัวแม่งามๆนี่ ลูกพ่อใดน้อนี่พุ่น ขาวจันพันเพชรลำโขง ลูกสาวเพชรลำโขงปีกว่านี่แหละเนาะ14 เดือน สูงเท่าไร130เท่าไร137 14 เดือนสูง137ลูกสาวเพชรลำโขง นะครับเขาหางช่วงท้ายดี นะครับ เขาหางช่วงท้ายดี เขาหางช่วงท้ายดีนะครับลูกสาวเพชรลำโขง14 เดือนสูง137บวกลบ นะครับแข้งขามาดีสีสันดี นะครับสีสันดี นะครับ เอาเปิดราคาเท่าไรครับนี่
29,000ครับ
29,000 บาทราคาว่าห้องไว้29,000 บาทต่อได้ผู้ละอ่องข้อชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ หน้าเขากว้างดี ลูกสาวเพชรลำโขง29,000 บาทต่อรองเอานะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
088 ครับ
088
537
537
4557ครับผม
4557เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกับ เสียยามเราลองมึง คุยได้มัดมือพะนะเราว่า คุยได้มัดมือถ้าบ่คันฟังเรา เอาโชคโชคกันหมานได้ครับเด้อ29,000ต่อได้ครับ แปลกตัวนี้ แม่สาวน้อยยักบาทครับ
สาวน้อยว่า6,500
ฮะ สาวน้อย6,500สาวน้อย6,500นะครับ โอ้ยคน ต่อรอ หน้าเขาดี
ก็ได้หน่อยหนึง
ต่อได้น้อยหนึงน้อยน้อยหนึง ต่อได้น้อยหนึงนะ แม่เขาแปลกนี่ได้ครับแม่ตู้
เลี้ยงลูก
ลูกถึก แม่ลูกลูกปูครับแม่เขาแปลกลูกปู เท่าไรครับนี่ แม่มันทำ <coughs> 22,500ลูกปูย่างดี แม่ก็130บวกลบนี่แหล้วเนาะ ลูกปูยัง เท่าไร22,500เด้แม่คือบ่ซื้อใส่กันนั่นเอาฝากเบอร์โทรนะพ่อผู้ใหญ่นี่
089
089
944
944
3656
3656เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามหนึ่งมีเรื่องมีเล่าก็โทรหาเราโหลดเจ้านี่ปรึกษาได้อันนี้ก็แม่กำนันมีแต่กำนันมีแต่ผู้ใหญ่บ้านได้มานี่มีเรื่องหยังบ่ต้องไป ใส่ยาก นี่แม่ลูก แม่สาวน้อย นะโทรสอบถามพวกมึงด้วยครับเด้อ แม่เขาแผกที่พอเรา สูง135เนี่ย สูง 135นะครับ แม่เขาแปลก เขา
ขายของ
แม่พอจักบาทพ่อนี่
ขายอยู่ด้วย มัน
21,000 บาทแม่เขาแปลกนะครับ 21,000 บาทเท่านั้น แม่เขาแปลกท้องไว้พ่อนี่ ท้องไป
ว่าเขาเจ้าเนี่ยผมซื้อมาเนาะเขาเจ้าก็ว่ามีงัวผูกกล้วย
21,000 บาทไว้ที่พ่อนี่
แมน
แม่เขาแปลกนะ แม่เขาแปลก แม่นี่เด้ครับบัดนี้
แม่นั่นของพ่อคุณของ
ของพ่อโอ้พ่อเลี้ยตัวเดียวติ
แม่นครับตัวนึงเพิ่นจูงไปอยู่
ตัวนึงเพิ่นจูงไปแม่นี่ 21,000 บาทบ่ครับเอาฝากเบอร์โทรให้พ่อแม่เขาแปลก
062ครับ
062
149
149
8039
8039เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามก็พอลองมึง แม่นี่จักบาทเนาะนี่แม่เดียวนี่
ขายเท่านึงน่ะ
บ่แม่นี่
โอ้ยพี่นี่ละ
นะ เท่าไหร่ราคา 20,000
20,000
20,000 บาทนะครับแม่นี่ท้องไปครับนี่
บาทเว้ากันได้
ท้องแล้ว
เอา ที่ บ่ทันแน่นอนเด้
20,000 บาทเดี๋ยวตัวเดียวได้ตัวเดียวนี่สิครับ
ครับได้ตัวเดียวนี่มองขายได้ 19,000
19,000ว่าติเอาได้ตัวเดียวมาเอาฝากเบอร์โทรนะ
086
086
40
40
678
678
17
17ผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงนะครับ นี่ไงนะครับนี่ หมดตลาดนี่แม่นี่ใหญ่กว่าหมู่สูงเท่าไหร่ครับนี่
152ครับ
152โอ้152กล้วยแม่สาวเนาะ152กล้วยแม่สาว
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าครับ แข้งขาใหญ่152แต่ว่าสายบือเพิ่นสายบือเพิ่นตุน สายบือเพิ่นใหญ่ บ่เป็นตุนแม่นบ่แต่ว่าสายบือนั่นนี่ซื่อ สายบือใหญ่ซื่อบ่เป็นสายบือตุน นะครับ152ครับแม่สาว ฟันแท้คู่หนึงติ ฟันแท้คู่หนึง152ครับนะครับลูกพ่อใดครับนี่ เพื่อนบ้าน
ว่าต้องเหม็นครับ
ลูกท่องเหม็นพุ่นน่ะ คุ้ยทางใดบุลูกท่องเหม็นทางหนองคาย หนองคายอุดรนะลูกเจ้าท่องเหม็นครับแม่สาวท่านได้ท้องมันบ่นี่
ท่านในท้อง
ท่านยังบ่ทันได้ท้อง นะครับสูง152แล้วนะครับ ก็เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
250,000
เปิดราคาไป 250,000 บาท 250,000 บาทเด้อแม่สาว152 250,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
062
062
514
514
1803
1803ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งนะครับเอาโชคๆมันๆนะครับเด้อ200,152แม่สาวนะครับ มาเบิ่งกล้วยแม่ม่านครับ130นี่แหละครับ ท้องเกียลั่นแล้ว เจลั่นแล้ว นำจักสิออกมือใดครับ นี่นะครับ เจลั่นแล้วเจลั่นแล้วทองพ่อ
ได้19,000จ้า
ทองพ่อดอนสิ
จ้า
ทองพ่อดอนสูง130บวกลบนี่แหละครับ ลูกสี่ลูกสามลูกสี่แล้วเนาะ ทอง
สามตัวจ้าลูกซี่ท่าทอง
ลูกสี่ค่าทองเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
19,500พ่อ20,000กับจ้า
19,500บ่พอ20,000ดอกขนาดเราห้องไว้เอาไปรุ่นลูกเถิกลูกแมวรถเนาะ
แมน
รุ่นลูกเถิกลูกแมวรถ
นั่นบักดอนตัวหนึ่ง
ครับ เอาตัวนี้ได้มาน้ำกันตัวดอนน้อยนี่จักบาทครับนี่
9,000จ้า
9,000ตัวดอนน้อยนี่9,000นับนี่ หูย่างดีเขาสี่กี้ดี9,000 9,000 บาทต่อรองได้แม่นี่19,000ล่อคอด รุ่นตัวผู้ตัวแม่นะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
094
094
964
964
9743จ้า
9743บ่ผิดเนาะเบอร์โทรกันบ่
บ่จ้าบ่ผิด
โอ้ บอกดูไลจนบ่ได้เปิดโพยแล้วเอาโชคๆมันหมานนะครับเด้อ
แมน จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ มาเบิ่งมื้อนี้ควายหลายครับ ร้อย ควายสูงๆก็หลายจังสิควายสูงควายอังควายอันนี้ของผู้ใดน้อนี่ เจ้าของควายไปใส่น้อควายถือบ่อยู่น้ำควายได้บัด ควายถือก็บ่อยู่น้ำควายนะ แต่น้อเจ้าของควายนี่แม่ใหญ่ๆอ่างๆสิลูกแม่อย่างดี แม่ใหญ่ๆอ่างๆลูกแม่ จังสิก็บ่เห็นเจ้าของ บ่เห็นเจ้าของ บรรยากาศตลาด บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กล้วยน้อยๆ น้อยๆอย่างนี้ จักบาท แม่งสิจักบาทเนาะครับนี่ ของไผละครับนี่ ของผู้ใดของเจ้าติ
มันพอดีอยู่ดิ ที่
กล้วยแม่นี่น้อย จักบาทครับแม่น้อยนี่ นี่เสีย ตัวผู้น้อย แม่นี่แม่ลูกติครับนี่ แม่ลูกติ เดี๋ยวแม่เดียวแม่เดียวจักบาทครับนี่
จะว่าผู้นั้นผู้นี้ให้แม่ห่วย
เอา500
ฮะ เดี๋ยวขายเราเตี้ย น้อยๆจังซี่ของผู้ใดน้อนี่เนาะ ฟังได้เลยเจ้าของเพิ่น น้อยๆไปใส่น้อของเจ้าติ เตี้ย ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
เจ้าเอาแม่มันบ่
ฮะ ตัวนี้ยักบาทนี่ตัวนี้
เอาผมเกี่ยวรายละ5,700
ตัว ได้ละ5,700
แมนสี่ตัว
ตัวละ5,700นะครับสี่ตัวนี่ บักผู้น้อยยักบาทพัน
กูน้อย4,000
ตัวนี้ 5,700 เนี่ยตัวแม่
เอา 2,000 มาเลยเดี๋ยวผู้น้อยแม่
บัวครับ
ให้คอยซะ2,000 แม่คอยจะเฮ็ดลูกแม่นั่นแม่
ตัวนี้ 5,700ตัวนี้ก็5,700เนี่ยตัวแม่นี่สามตัวนี่ตัวละ5,700ครับเราห้องไว้ซื้อ เราห้องไว้ซื้อต่อรองเอานะครับ มีแต่ตัวแม่อย่างดีตัวละ5,700ต่อรองได้ ตัวนี้ตัวผู้4,000กว่าบาท อันนี้ตัวละ5,700เอาแม่เสียนบ ตัวละ5,700เนาะเราห้องไว้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
083ครับ
083
912
912
3857
3857เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเป็นตัวละ 5,700ไว้ที่ครับ
ราคาถึง
ต่อรองได้
แม่นสี่ตัวเด้สี่ตัวเด้
ครับ สี่ตัว
การขายเป็นตัวก็ราคาอีก
ครับผม
แม่นจังหนึ่งอีก
ตัวหนึ่งหอดบ่ถึง
จึงโทรสอบถามละเอียดเบิ่ง
4,000 3,000กว่า
นะครับ ใส่เหลือตัวเดียวที่ครับนี่ ตัวนี้แม่ ตัวแม่นี่จักบาทครับ12,500ครับตัวแม่แม่สาวน้อย12,500นะครับแม่สาวน้อย เตี้ยๆเฉียนแขนดีดีพุ่น12,500ห้องไว้ซื้อตัวร่องเอานะครับ12,500นะครับ แม่สาว น้อย12,500ตัวนี้แม่นบ่นี่ โอ้ตัวนี้ขายแล้วพันนะ ตัวนี้ขายแล้วเอาเหลือแต่ตัวนี้ละ12,500แขนละลั่นดีดีนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่ตัวนี้
098
098 117
2416
2416เอาผู้ใดสนใจแม่สาวน้อยจังโทรมาสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง12,000 บาทต่อรองได้ครับ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ควายใหญ่ขายแล้วตีน้อนี่ เอ้าไม่ได้พี่ของพี่ที่นี่ โอ้นะมาของ พี่สาวเรานี่แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ เออบ่ได้วัดเพิ่นน่ะ140ว่ามี140บวกลบอยู่ดอกลูกแม่สิครับ ลูกแม่ย่างดี ลูกตัวที่สามติดแม่สิ ลูกตัวที่สามติดแม่นี่ แม่เพิ่นท้องอีกแล้ว แม่เพิ่นท้องอีกแล้วครับแม่140บวกลบได้บ่ครับนี่ ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่ยังนี่แม่ลูกจักบาทพี่ แม่ลูก55,000ลูกตัวแม่ย่างดีแม่ก็ท้องอีกแล้ว แม่ลูก55,000แม่โอ้แม่เดียวนี่ขายแล้วเนาะ แม่ลูกนี่55,000นะครับ นี่ครับ ซื้อ2ได้3ครับ แม่140บวกลบนะครับแม่ทองแล้ว55,000 บาทเอาพี่ฝาก เบอร์โทรนะครับ
08
089
618
618
1589
1589เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งเอาโชคๆมันๆนะครับพี่ดอนนี่ก็แม่นพี่ ฮะ จักบาทครับพี่ดอน ซื้อมาแล้ว17มีกำไรก็ขายเอาเบอร์โทรเบอร์เก่าด้วยครับเอาโชคๆมันๆนะครับพี่เนาะ มีกำไรพี่เราก็ขายนะครับ โอ้ยกล้วยหน่อยขายแล้ว ห้อยเขียบกับห้อยพิมพ์ขายแล้วกล้วยหน่อยจักบาทละขายนั่นน่ะ ฮะ
พันกว่าบาทนี่ละ
1,000 กว่าบาทนะ ตัวน้อยๆนี่ 1,000 กว่าบาท
ไปเฮ็ดใบบ่ ฮะเฮ็ดใบบ่
ตัวน้อยๆ1,000 กว่าบาท ตัวถึกย่างดี นะครับ ตัวถึกย่างดีนะครับซื้อไปใช้ที่1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทได้ยังมาสิเก็บ
ด้วยมาซื้อได้กล้วย
ขายหมดแล้ว โอ้ ว่ามันคุ้ยถึกคุ้ยแม่ตัวนี่แม่ คุ้ยแม่จักบาทเนาะแม่ใหญ่นะครับนี่คือพอ
แม่ใหญ่กูนี่ว่า11
11 บาทแม่ดอนตัวนี้
เออดอนใหญ่
เวียดเพิ่นคือบ่เอากว่า
จังหวะแม่พอ
11เท่านั้นคูณ
เขาให้ผมเข้า10
เท่าใดสูง สูงเท่าใดแม่ดอนนี่
ไว้
140บวกลบพุ่น
มันบักเอ้ยเราบักกินผู้แล้ว
มันคักเนาะ
ว่ามันสิเจักว่าสิท้องอยู่ได้ไม่นมไม่พอซื้อมาคือกัน
ครับ โอ้ยางใหญ่เลยครับแม่ดอนนี่เท่าใดก็พอ
แม่ดอนนี่สิว่าเอา60
60,000ครับแม่ดอน60,000แม่ดอน60,000 บาทนะครับย่างใหญ่เลยครับ ย่างใหญ่เลย ผ่านลูกมาแล้วครับแม่ดำนี่เลยครับพ่อ แม่ดำนี่
เอา55
55แม่ดำนี่55,000 บาท ท้องบ่ท้องบ่รู้คือกันเนาะ บ่ได้รับประกันท้องเอาราคานี่ไปรถเอาทั้งคู่ก็ได้
เอาเทิงกูก็ได้
ตัวดอนนี่60,000
เว้ากันได้เทิงกูนึง
60,000ตัวดำนี่55,000ครับโทรสอบถามมึงเอาฝากเบอร์โทรได้พอ
ฝากเบอร์โทร090ครับ
090
650
650
6225
6225เอาผู้ใด
ซื้อว่าพงนี่เด้อ
ครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองว่าพอเราลองมึง
โทรมา เว้าได้
แม่ดอน140บวกลบพุ่นละครับ60,000 กว่าบาทแม่ดำเนี่ย50,000 กว่าบาทนะโทรมาสอบถาม ใหญ่กว่าหมู่เลยครับอยู่ตลาดแม่ดอนเทิงดอนเทิงใหญ่ ท้องบ่ท้องเราบ่แน่ใจนะ บ่ได้ตรวจท้องนะครับนี่นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ คู่นี้ย่างใหญ่เลยครับ ครับนี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดบ้านเหล่านางงามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ควายหลายครับควายเข้ามาหลายนัดนี่ โต สูงสูง เนื้อหนังดีๆ นะครับ ผู้แม่พี่น้องเข้าเบิ่งแล้วก็ จัง เรียกสี่เรียก โทรหาเจ้าของควายเพิ่นเอา โทรหาเจ้าของควายเพิ่นเอาว่าตัวใดเพิ่นจะเลี้ยงแต่มีตีคนใดก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้คือขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมนะครับกดติดตามเลยครับเด้อมี คำพูดอันใดบ่ถือหูไอ้ภาพอันใดบ่ถือตาขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ